สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีสูตรหมูแดงอร่อยๆมาฝากค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ เห็นหน้าตาแบบนี้คือไส้อั่วหมูแดงค่ะ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ แนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบทานหมูแดงนะคะ สูตรนี้อร่อยสะดวกทานด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำกันค่ะ ปริมาณส่วนผสมพี่ขึ้นไว้ให้ในแต่ละขั้นตอนเรียบร้อยนะคะถ้าใครดูไม่ทันไปกดดูตรงใต้คลิปกันได้ค่ะ อยู่ตรงคำอธิบายนะคะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมซอสหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆนะคะ พร้อมกับสมุนไพรที่เราจะใส่ค่ะ ก็ปริมาณตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำทุกอย่างไปปั่นรวมกันให้ละเอียดค่ะ ใส่สมุนไพรทั้งหมดนะคะ รวมทั้งซอสเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ใส่รวมกันลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วปั่นให้ละเอียดนะคะ พี่ไม่ได้ถ่ายตอนปั่นให้ดูนะคะเดี๋ยวขอตัดมาตอนที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็เอาละเอียดประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาผสมส่วนของผงทำหมูแดงนะคะ วันนี้ใช้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาบอกว่าไม่มีสีนะคะ ไม่ใช้สีแบบผสมค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ เทลงไปทั้งซองเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วชิมรสชาติก่อนนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ใส่หมูนี่แหละค่ะ ถ้าขาดรสไหนเพื่อนๆสามารถเพิ่มลงไปตอนนี้ได้เลยนะคะ ของพี่ก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ รสชาติที่ได้ต้องเข้มข้นนะคะ เพราะเราจะนำมาผสมหมูอีกทีนึงค่ะ ตอนที่เรานวดกับหมูเราจะไม่สามารถชิมได้นะคะ ชิมเผื่อไว้เลยค่ะ อันนี้เป็นพริกไทยบดหยาบนะคะ ใครจะใช้เป็นแบบละเอียดก็ได้เหมือนกันค่ะ หมูที่ใช้ก็จะเป็นหมูเนื้อแดงค่ะ สองกิโลนะคะ ส่วนมันแข็งนี้ก็บดเรียบร้อยค่ะ หกร้อยกรัมค่ะ นวดทั้งสองอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กระจายมันหมูให้ทั่วๆเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเทส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ การนวดส่วนผสมให้เข้ากับเนื้อหมูนะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึงค่ะ นวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเหนียวประมาณนี้ค่ะ เวลาที่ใช้ก็สัก สิบห้า นาทีเป็นอย่างน้อยนะคะ เพื่อให้เครื่องปรุงเข้าถึงเนื้อหมูจะได้รสชาติของหมูแดงเต็มที่ค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่ถุงเลยนะคะ กดแบนๆค่ะ ใส่ถุงสักสองชั้นนะคะ มัดปากให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนเช้าค่ะ ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ เอาออกมาให้ดูเลยค่ะ อันนี้พี่แบ่งไปทอดชิมดูนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการค่ะ ถ้าได้รสชาติตามที่ต้องการนะคะ ก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วค่ะ นวดพอคลายตัวนะคะ เตรียมไส้ไว้เลยค่ะ ไส้ที่ใช้ก็สี่เมตรนะคะ เป็นไส้หมูหมักเกลือค่ะ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วแช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะ กรวยที่ใช้ใส่นะคะ แช่น้ำให้เย็นนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ยัดส่วนของหมูลงไปก่อนนะคะ ให้เต็มในกรวยนี้เลยค่ะ เพื่อจะได้รูดไส้เข้าง่ายๆนะคะ การใส่เนื้อหมูเย็นๆเข้าไปในกรวยแบบนี้จะทำให้ใส่ไส้ง่ายนะคะ รูดไส้ขึ้นแบบง่ายๆค่ะ อันนี้ก็แนะนำสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะคะ ถ้าใครเคยทำแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ วิธีนี้ใช้ได้ทั้งกรวยใส่มือแบบนี้แล้วก็กรวยใส่เครื่องนะคะ ที่เครื่องอัดลงมาค่ะ ใช้เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าไส้อั่ว confirm ค่ะ เมื่อก่อนพี่ทำไส้อั่วขายเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ร่างกายไม่อำนวยค่ะ ก็เลยหยุดการขายไปนะคะ เลยนำวิธีนี้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูกันค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ไส้เสร็จไปหนึ่งเส้นนะคะ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ วิธีทำของพี่จะไม่ผูกปลายไส้ไว้ก่อนนะคะ พอไล่อากาศออกไปได้ทั้งสองทางค่ะ แบบนี้นะคะ รูดไปแบบง่ายๆค่ะ ทางไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ ให้เส้นสม่ำเสมอค่ะ ถ้าเราจะทำเป็นขดนะคะ ก็ขดสองข้างไว้แบบนี้ค่ะ ให้เท่ากันนะคะ แล้วก็บีบตรงกลางมาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครทำขายแนะนำให้ทำเป็นขดนะคะ จะสวยกว่าค่ะ พอได้ขดตามที่เราต้องการเราก็นำมาผูกหัวท้ายได้เลยนะคะ การยัดไส้อั่วไม่ต้องยัดให้แน่นนะคะ ให้ประมาณนี้ค่ะ นิ่มๆนะคะ ถ้าใส่แน่นเกินไปเวลาย่างหรือทอดจะทำให้แตกง่ายมากเลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่งขดเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ยังไม่เสร็จทีเดียวนะคะ เราต้องจิ้มก่อนค่ะ ใช้ปลายไม้จิ้มฟันจิ้มนะคะ จิ้มให้ทั่วๆค่ะ อย่าจิ้มรูใหญ่นะคะ จิ้มเท่าที่จะจิ้มได้ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ถ้าจิ้มรูไม่ใหญ่นะคะ รับรองค่ะ ไม่แตกแน่นอนนะคะ เวลาปิ้งย่างได้หมดเลยค่ะ รวมทั้งการนึ่งด้วยนะคะ ถ้าใครต้องการเก็บไว้นานๆนะคะ แนะนำให้นึ่งก่อนค่ะ เหมือนวันนี้นะคะ พี่จะนึ่งให้ดูค่ะ ทำแบบนี้ไปจนเสร็จเลยนะคะ ตอนนี้ได้ทั้งหมดก็ห้าขดแบบนี้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะ ล็อกด้านในค่ะ แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าใครกลัวที่เป็นขดไม่สวยงาม กลัวเวลานึ่งแล้วเด้งออกมาให้ล็อกแบบนี้เลยนะคะ ล็อกเสร็จแล้วหันตรงไม้แหลมๆเข้าตรงฝั่งผนังหม้อนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจัดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ยกหม้อขึ้นนึ่งได้เลยนะคะ เวลาที่ใช้นึ่งประมาณ สามสิบ นาทีก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปย่างหรือว่าไปทอดก็แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะ การนึ่งก่อนจะทำให้เก็บไว้ได้นานมากเลยค่ะ สามารถนึ่งเสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ นำไปแช่ฟรีซได้ค่ะ แต่ตอนนี้พี่จะนำมาทอดทั้งหมดนะคะ อันนี้เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ พอนึ่งสุกแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมนำไปทอดค่ะ ไฟที่ใช้ทอดก็เป็นไฟกลางค่อนแรงเลยนะคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็นำไส้อั่วทั้งขดลงไปทอดนะคะ ระวังน้ำมันกระเด็นใส่ด้วยนะคะ เราจะทอดทั้งสองด้านค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ สังเกตดูสีเอาได้เลยค่ะ เราชอบสีเข้มประมาณไหนก็ตักออกได้เลยนะคะ จะไม่กลับด้านบ่อยนะคะ กลับทีเดียวค่ะ นี่คือหน้าตาที่ทอดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าใครทำทานนะคะ ทานไม่หมดเก็บแช่ตู้เย็นได้ค่ะ สำหรับใครที่ทำขายนะคะ ซับน้ำมันให้หมดนะคะ ก่อนที่จะแพ็คสุญญากาศค่ะ สามารถแช่ฟรีซได้เป็นเดือนเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ดูหน้าตาด้านในกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ได้รสชาติหมูแดงเน้นๆเลยนะคะ ที่สำคัญสะดวกทานมากเลยนะคะ อร่อยแบบไม่ต้องมีน้ำราดเลยค่ะ แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะทำกินทำขายนะคะ รับรองถูกใจทุกคนค่ะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ